ครับ สวัสดีครับ ผมsornchai D two P ครับ เออ มีเพื่อนๆและน้องๆ ถามผมว่า เอ่อ ทำไมต้องมาทำธุรกิจเครือข่าย ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าผมอายุมากแล้วครับ เกษียณ อายุราชการมาตั้ง สองสาม ปีแล้ว น่าจะพักผ่อน ก็บอกว่าจะทำได้หรือครับ และยิ่งเป็นงานเครือข่าย ด้วยแล้วเนี่ย เขาบอกว่ายากนะนะครับ ผมก็กลับไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่าย นะครับ ก็ พอจะ มีข้อคิดและมาเสนอสู่กันฟังนะครับว่า เอ่อ ทำไมเราต้องทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ผมว่าเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ธุรกิจใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ ล้วนแต่เป็นธุรกิจเครือข่ายกันทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าเรา มองระบบงานของเขาไม่เห็นหรือมองได้ไม่ชัดเจน นะครับ เพราะว่า นักธุรกิจส่วนใหญ่นั้นเขารู้ดีว่านะครับ การสร้างธุรกิจเครือข่ายนะครับ สิ่งที่เขาจะได้ ตามมาในภายหลังนั่นก็คือ ศัพท์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็คือคำว่า passive income นะครับ มันจะตามมาในภายหลังนะครับ นั่นหมายความว่า เมื่อนักธุรกิจเหล่านี้นะครับ เขา จัดการทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้าระบบแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ธุรกิจมันเดินไป นะครับ ธุรกิจมันก็จะขยายตัวของมันโดยอัตโนมัตินะครับ จะ ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆว่างั้นนะครับ แม้ว่า เขาจะหยุดอยู่เฉยๆนะครับ ก็จะมีเหล่าทีมงานหรือมีสาขานะครับ หรือมีเครือข่ายของเขา ทำงานต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดนะครับ นั่นก็หมายความว่า เขาก็จะมีรายได้เข้ามาอยู่เสมอนะครับ แล้วก็แถม จะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเสียด้วยซ้ำ นะครับ ครับ เพย์ออล ก็เป็นรูปแบบธุรกิจเครือข่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เป็นระบบเครือข่ายรูปแบบใหม่ที่เราเรียกว่า เอ็ม แอล ซี นะครับ หรือ Multi Level Consumer Network Marketing นะครับ เป็นการรวบรวมกลุ่มผู้ผลิตหรือผู้ขายกับผู้บริโภคนะครับ ให้มาพบกันนะครับ และตกลงส่วนลดและสิทธิประโยชน์เพื่อแบ่งปันกันนะครับ แบ่งรายได้กลับคืนนะครับ โดยใช้ระบบ เพย์ออล เป็นสื่อกลางนะครับ นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งครับว่า เมื่อเรามาทำธุรกิจ เพย์ออล แล้วเราต้อง ติดตั้งแอป ติดตั้งแอปของ เพย์ออล เป็นลำดับแรกนะครับ ครับข้อดีที่ชัดเจนของธุรกิจ เพย์ออล หรือธุรกิจแบบเครือข่ายก็คือ ลงทุนน้อยความเสี่ยงต่ำนะครับรายได้ดีนะครับสามารถส่งต่อเป็นธุรกิจให้ลูกหลานเราได้นะครับ การขยาย การขายของออนไลน์นะแบบเดิมๆนะครับมันจะอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าขณะนี้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยระบบใหญ่ๆเขามีสินค้ามากมายนะครับเขาเลือกซื้อ ทำให้สามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้หลากหลายนะครับแถม มี การจ่ายรายได้กลับคืนนะครับที่เขาเรียกว่า cashback หรืออะไรเนี่ยครับ จนเรียกได้ว่า ทุกรายจ่ายเขาก็จะแปลงเป็นรายได้หรือเป็นรายรับเหมือนกันนะครับเกือบทุกธุรกิจธุรกิจใหญ่ๆนะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้ก็จะเพิ่ม จำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนะครับธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีการแข่งแข่งขันกันสูงมากนะครับ แต่ที่ เพย์ออล เราเหนือกว่านะครับ แน่นอนครับเราเป็นธุรกิจแนวใหม่นะครับซื้อกินซื้อใช้กับสินค้าหลากหลายนะครับและเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีการบังคับว่าให้จะต้องไปซื้ออะไรซื้อนู่นซื้อนี่นะครับเราสามารถใช้จ่าย ไปตามแบบปกติหรือเป็นแบบธรรมชาติของการใช้จ่ายนะครับไม่ต้องไป กักตุนสินค้าให้หลากหลายจนเต็มบ้านนะครับ ธุรกิจเครือข่ายของ เพย์ออล นะครับครอบคลุมสินค้าและบริการทุกหมวดหมู่นะครับใช้ดีแล้วบอกต่อแนะนำต่อให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ มามาใช้งานร่วมกันก็จะเป็นการสร้างเครือข่ายสร้างรายได้ และแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับเรากล้าพูดได้ว่า เพย์ออล เป็นธุรกิจแห่งการให้และการแบ่งปันครับนะคุณว่าดีไหมครับ ครับถามว่ามองไปข้างหน้าเห็นอะไรบ้างนะครับกับ ธุรกิจนี้ นะครับ สำหรับผมนะครับผมมองว่า เพย์ออล คงยิ่งใหญ่แน่ครับและเป็นโอกาสสำคัญครับเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะครับไม่เปลี่ยนวิธีทำเราไปไม่รอดแน่ ธุรกิจ เพย์ออล นะครับเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับมีระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นเครื่องมือนะครับมีทีมการตลาดออนไลน์ที่พร้อมทุกระบบช่วยเหลือนะครับ ครับดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับทีม d2p นะครับแม้ว่าผมเกษียณราชการมาแล้วตั้ง สองถึงสาม ปีแล้วก็จะพยายามทำครับ และวันนี้ผมได้ปรับตำแหน่งไปที่ระดับโกแล้วนะครับ ช่วงนี้มีโปรดีๆด้วยครับในการเดินหน้าทำธุรกิจด้วยนะ และคิดว่าจะไปให้ถึง แพลทินัมให้ได้นะครับ แล้วก็ขอแนะนำครับว่าใครที่สนใจนะครับก็ลองกรอกข้อมูลเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ขยายงานของผมนะครับ ถ้าเข้าใจดีแล้วก็สามารถลงทะเบียนและกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยตรงช่องรหัสผู้แนะนำนะครับอย่าลืมนะครับรหัสผู้แนะนำ ที เอช หก สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ โดยเฉพาะนะครับท่านที่อยู่ในวัยหนุ่มวัยทำงานนะครับผมว่าไม่ควรพลาดโอกาสนี้ครับ สำหรับเพื่อนครูนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือใกล้เกษียณนะครับก็ลองศึกษาดูครับเพราะว่า เป็นงานที่ไม่กระทบกับงานประจำแน่นอนครับ ครับสุดท้ายครับจากการเริ่มต้นของผมกับสิ่งที่ผมหา นะครับผมพบแล้วนะครับกับคำว่า ชีวิตสบายครับใช้จ่ายด้วย เพย์ออล นะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook และ YouTube